จงสงเคราะห์ผู้อื่นด้วยการให้รู้อริยสัจภิกษุทั้งหลายพวกเธอเอ็นดูใครและใครถือว่าเธอเป็นผู้ที่เขาควรเชื่อฟังเขาจะเป็นมิตรก็ตามอมาดก็ตามญาตาิาหรือสายโลหิตก็ตามชนเหล่านั้นอันเธอพึงชักชวนให้เข้าไปตั้งมั่นในความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ด้วยปัญญาอันรู้เฉพาะตามที่เป็นจริงความจริงอันประเสริฐ4ประการอะไรเล่าสี่ประการคือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ความจริงอันประเสริฐค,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 คือเหตุให้เกิดทุกข์ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทาให้รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้